ค่ะ ก็คงจะบ่ช้าท้อเท่าใดเนาะ กับการที่จะร่วมแสดงความยินดีกับน้องแอ้ม ในวาระขึ้นบ้านใหม่ บ้านหลังใหม่เสร็จอย่างสวยงาม ก็ขอให้น้องประสบผลสำเร็จทุกเรื่องเด้อ บ่ว่าสิเป็นงานเพลงหรืองานทางด้านใด ขอให้มีเข้ามาเรื่อยๆ ก็คงสิบ่ช้าปานใดเนาะพี่น้อง ยายก็ติดตามข่าวน้องตลอด แต่บ่ทันได้ลงคลิป ยากนำการนำงานเจ้าของ ช่วงเวลาแห่งความสุขของน้องแอ้ม ชลธิชา ศิลปินแชมป์ดวลเพลงชิงทุน ยี่สิบเอ็ด สมัย เจ้าของซิงเกิลคำสัญญาที่ชานุมาน ศิลปิน grammygold ได้มีชีวิตเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โดยล่าสุดน้องได้ทำฝันตัวเองโดยการมีบ้านอย่างสำเร็จสวยงาม ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆ และเพื่อนร่วมวงการ น้องก็ได้โพสต์ขอบคุณ ขึ้นบ้านใหม่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันเฮ็ดให้งานนี้ผ่านพ้นไปพร้อมรอยยิ้มและความสุข ขอขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่าน และขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่เฮ็ดให้น้องแอ้มมีมื้อนี้ หากมีสิ่งผิดพลาดประการใดขอน้อมรับไว้และขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ อ่านโพสต์น้องแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดีใจชื่นใจนำน้องเนาะจ้า ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีแฟนๆ จำนวนหลายเข้ามาร่วมแสดงความยินดี รวมถึงคนดังในวงการเพลงอย่างเช่น เต้ายอง ระเบียบวาทะศิลป์ แอน อรดี เจ อา ชาญชัย แชมป์รายการไมค์หมดหนี้ ปัจจุบันน้องแอ้ม ชลธิชาได้เซ็นสัญญาเข้าสู่สังกัด grammygold เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภายใต้การผลักดันของอาจารย์สลา คุณวุฒิ ที่ผ่านมาเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ที่ครูสลาแต่งให้กับแอ้มได้ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของชาร์ตลูกทุ่งและมียอดวิวผ่านหลักล้านอย่างรวดเร็ว และล่าสุดน้องก็มีเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอกให้แฟนๆ ได้ฟังแล้ว ยินดีกับน้องแอ้มหลายจ้า ขึ้นบ้านใหม่เสร็จอย่างสวยงาม ขอให้น้องประสบผลสำเร็จทุกเรื่อง บ่ว่าสิเป็นงานเพลง งานเรียน งานศิลปิน หรืองานใดๆ ก็ตาม ขอให้มีงานเข้ามาแบบเฮงๆ ปังๆ มีงานเข้ามาบ่ได้ขาด และขอให้น้องพร้อมสมาชิกในครอบครัว อยู่บ้านใหม่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนจ้า